สวัสดีครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามา บน เรียกสั้นๆบนเขากบนะครับ ด้านล่างเป็นเมืองนครสวรรค์นะครับ เมืองปากน้ำโพครับ ไกลๆนั่นจะเป็น ต้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับบรรยากาศด้านบนนะครับ วัดเขากบ มานี่ จำไม่ได้แล้วนะครับรู้สึกว่าหลายครั้งแล้วนะครับ น่าจะเป็นสิบครั้ง นี่ครับพาหนะคู่ใจรถครอบครัวนะครับ วัด อะไรเอ่ยวัดวรนาถบรรพตหรือวัดเขากบนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ บันไดมีบันไดขึ้นนะครับทางรถยนต์ก็ขึ้นมาได้นะครับบันไดอยู่ประมาณสามร้อยกว่าขั้นผมยังไม่แน่ใจว่าสามร้อยเจ็ดสิบกว่านี่ประมาณนี้ครับ ด้านล่างเป็นศาลหลักเมือง เทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนผม วัยเรียนผมเคย ใส่รองเท้าผ้าใบ วิ่งขึ้นลงอยู่ อยู่แถวนี้ครับ ผมเป็นคนพื้นที่ เมืองเกิดบ้านเกิดคือจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมาเรียนอยู่ในตัวเมือง สวยงามมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆถ้าถ่ายมาจากข้างล่างก็สวยอยู่นะครับแต่เผอิญรถผมจอดอยู่ด้านบนแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปกราบกันเลย ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศเป็นยังไงเอ่ย วันนี้ร้อนนะครับ แสงจะออกเป็นสีขาวหน่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ชัดเจนมากครับ บรรยากาศเมืองนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับที่กราบสักการะ รอยพระพุทธบาทเมืองพระบางครับสมัยสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบนอกกันก่อน เดี๋ยวจะมีเวลาจะพาไปดูต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆน่าจะอ้อมเมืองนี่ไปทางนู่นครับทาง ทางแม่น้ำนะครับ วันนี้อาจจะเดินทางกลับต่างจังหวัดไกล ถ้าไม่งั้นจะพาเพื่อนๆชมหอ ดู หอชมเมืองจังหวัดนครสวรรค์อยู่ ใกล้ๆนี่ครับแต่ว่าเป็นอีกวัดหนึ่งครับ ที่เห็นไกลๆนี่จะเห็นไหมเอ่ย มืดแล้วนี่ก็จะเป็น พุทธมณฑลของนครสวรรค์ครับเขาเรียกพุทธมณฑลนะครับ พาเพื่อนๆไปข้างในเลยครับ
ปฏิสันถารา ปฏิสันสันถา ละ คา ละวะตากัลยาณมิตต ตาโสวะสัสสะตา อะหัง ภันเตพุทธ ลักขิโต ยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ อะระหัง ภันเตธัมมัง ลักขิโต ยาวะ ชีวังธัมมะสรณังคัจฉามิ
ด้านนี้จะเป็นพระพุทธชินราชจำลองนะครับ พระพุทธชินราชของเราที่ ผู้คนไปเยอะก็คือ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สาธุไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ จำลองมาไว้ที่วัดเขากบนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ทางไหนเอ่ยพาสารต้นน้ำเจ้าพระยาครับเดี๋ยววันนี้ มีเวลาจะพาเพื่อนไปนะครับ ชมบรรยากาศเมืองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นครสวรรค์เป็นเมืองใหญ่นะครับต้นแม่น้ำแม่เจ้าต้นน้ำเจ้าพระยาก็อยู่ด้านนี้นะครับนี่นะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ พอเลยไปสะพานเดชา นู่นครับสะพานเดชานะครับ สะพานประตูสู่ ภาคเหนือนะครับ นมัสการหลวงพ่อทองสุวรรณโนนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ คาถาบูชาหลวงพ่อทองวัดกบครับ อยู่นี่เขาเรียกวัดกบ ส่วนมากเห็นเรียกวัดเขากบนะครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้ครับ ตามความเชื่อนะครับ ให้อธิษฐานว่าจะประสบประสบความสำเร็จไหม ครั้งที่หนึ่งถ้ายกขึ้น ครั้งที่สองก็ขออธิษฐานว่า ถ้าประสบความสำเร็จจะยกไม่ขึ้น อ่า ส่วนมาก ตามความเชื่อนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็รูปเหมือนหลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ส่วนนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ไม่ใช่นะครับ มาใส่ความเย็นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หลวงพ่อทองนะครับ จบคลิปพาเที่ยวเขากบแล้วนะครับ ใจกลางเมืองนครสวรรค์ครับ นี่ครับกบสัญลักษณ์ของเขากบนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ